ซึ่งการย้อนเวลาของ Loki มันเหมือนเป็นการบอกว่าใน MCU นั้นเนี่ยมีการเดินทางข้ามเวลา สอง แบบ แบบแรกเนี่ยตามที่ฮักพูดเอาไว้เลยครับใน Avengers Endgame ว่า
ปัจจุบันที่จากมาก็กลายเป็นอดีต ซึ่งไม่อาจเอาอนาคตที่เกิดใหม่มาเปลี่ยนได้
ใช่เลยล่ะ
เพราะว่าถ้าไปทำอะไรในอดีต แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นั้นจะเกิดเส้นเวลาใหม่เกิดขึ้น ตามที่เราเข้าใจว่ามันคือเหตุการณ์ Nexus นั่นเองนะครับ แต่จาก อี พี ที่หนึ่ง ซีซั่นที่ สอง ของ Loki นั้น เมื่อ Loki ย้อนเวลาไปหา OB ดูเหมือนว่าความทรงจำในอดีตของ OB มีผลต่อปัจจุบันที่ OB นั้นดำรงชีวิตอยู่
เขาคุยกับนายในอดีตแล้วอยู่ๆเพิ่งนึกได้งั้นเหรอ
นั่นหมายความว่าการย้อนเวลาของ Loki ตอนที่เขาเวลาถลายไปหา OB นั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิด Butterfly Effect แต่การย้อนเวลาใน Avengers Endgame นั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างเส้นเวลาใหม่อาจเป็นไปได้ว่าเพราะนี่คือ ที วี เอ นั่นเองนะครับ แล้ว ที วี เอ เองอาจจะตั้งอยู่บริเวณจุดใดจุดหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเส้นเวลาหลัก